สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ สวัสดีพ่อ FC แม่ FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้พ่อพลพาน้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งมา กินน้ำอาบน้ำตอนกลางวันกันนะคะ ดูค่ะ เห็นแม่ดาวเดินมาหาเลย <laughs> เดินมาหาแม่เลย วาเลนไทน์ วาเลนไทน์โอ้ จะเดินมาหาแม่แล้วเนี่ย ฮะ อาบน้ำหรือยัง ยังไม่ไปถึงน้ำใช่ไหม ไปอาบน้ำไป ไปอาบน้ำไปเร็ว ไป ไปอาบน้ำเน่มาอะไรนี่ มาอะไรตะข่ายเขานี่ ไปอาบน้ำไป มารับแม่ดาวค่ะ มารับแม่ดาว เห็นแม่ดาวมาเดินมารับ ไปอาบน้ำเนาะ ไปอาบน้ำกัน อาบน้ำกันครับ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ดูทำหน้าเหมือนคนอยากนอน สงสัยจะง่วงแล้วนี่ แม่ดาวรุ่งกักตุนในต้นสับปะรดมาจากนู่นน่ะ มาถึงนี่เลยน่ะ ไม่ยอมปล่อยเลยน่ะแม่ดาวรุ่ง อยู่ตรงนี้มันลมเย็นดีเด้ อยู่ที่บ้านมันไม่ลมอะมันร้อน
นอบัน บันเพราะ เดี๋ยวมันลุกบันแต่เดี๋ยวมันลุกเนาะ จิบไงนะ
แต่วีรถเจงโจรู้
เพราะ
มันตรเวียงชงายเคลรุดคลานี่วิบิดเคลรุด
มันจังเวียนยังล่ะ เดี๋ยวมึงนะมึงเดี๋ยวมึงบัดนี้ลำบากไงมึงเอา
หนูง่วงแล้วจ้า หนูง่วงแล้วแม่จ๋า ดูทำหน้าทำตา เด็กน้อยทำหน้าทำตา ง่วงแล้วลูกฮะ ง่วงแล้วเหรอนี่ทำหน้าทำตา ทำไมได้สร้อยใหญ่จังเลยเนี่ย สร้อยพ่อเอาใส่คอมาเลยนะ ถอดออก ถอดออก ใส่สร้อยมาจากบ้านนะคะ ไปเร็วพ่อพาไปอาบน้ำแล้วไป วันไทย วันไทยพ่อไปแล้วเด้อแม่ดาวรุ่งไปแล้วเนี่ยมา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 เร็ว มาเร็ว มาเร็ว มา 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเด้อ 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 แม่ไปแล้วเด้อ แม่ไปแล้วเด้อ มาเร็ว เร็ว แม่ไปก่อนแล้วเร็ว เร็ว เอาวิ่งตามแม่เลยทีนี้ เอา แม่ไปก่อนแล้ววิ่งเลย วิ่งเลย อุ้ย แม่รอหนูด้วย รอหนูด้วยแม่ แม่จ๋ารอหนูด้วย เจ้าสำรวจจริงๆเลยนักสำรวจนี่ สำรวจไปหมดเลย นู่นแม่หิวน้ำแล้วแม่อยากเล่นน้ำแล้วนู่น อยู่ริมน้ำมูลก็อากาศถ่ายเทค่ะลมเย็นสบายหน่อยค่ะแม่จ๋าอยู่ที่บ้านก็ มันลมไม่ผ่านยังไงไม่รู้ค่ะมันร้อนๆ อยู่ตรงนี้เย็นสบายหน่อยครับ เหมือนง่วงนอนเลยนะลูกฮะหนูง่วงนอนเหรอเนี่ย อันท้ายง่วงนอนเหรอลูก อยากนอนกลางวันแล้วจ้าแม่จ๋า อยากนอนกลางวันแล้ว รู้สึกว่าแม่ดาวรุ่งจะหิวน้ำ บางก็ไม่เต็นเดอร์ตัวสกัดมุวีเอาเพอตึกเส้น
ถอยถอยสายไฟถอยละถอยถอยถอยวาเลนไทน์ถอยสายไฟสายไฟ ถอยถอย
ถอยลูกถอยวันท้ายถอยลูก
ถอย นี่
ไปเร็วรีบไปอาบน้ำจะได้ไปอยู่ร่มกันแล้ว
ถอย วาเลนไทน์ถอย
แม่ไปแล้วเด้อนั่นวันท้ายแม่ไปแล้ว แม่ไปเล่นน้ำแล้วนะนั่นนะ แม่ไปเล่นน้ำแล้วนะหนูไม่ไปกับแม่แล้วนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศเที่ยงนะคะแม่จ๋า เที่ยงมาพาเด็กน้อยและแม่อาบน้ำกันค่ะ โหพ่อพล ร่มไม้พ่อพลเนี่ย <laughs> มันต้นสูงไปไหม <laughs> ฮะ โอ้โห ร่มขนาดนี้ก็นั่งอยู่ใต้ร่มได้เนาะ
นั่งได้ครับ
นั่งได้ <laughs> นั่งดูลูกชายและแม่ดาวรุ่งกินหญ้าก่อนนะคะ
<laughs>
ขอให้มีร่มพอบดบังสักหน่อยก็เอาเนาะ
ครับ ต้องมีกระตากแดดแล้วเนาะ
ให้กินต้นยีราฟสักหน่อย เพิ่มพลัง สองแม่ลูกชอบกินต้นยีราฟกันค่ะ
นี่นะตรงนี้ที่น้องวาเลนไทน์ถ้าว่าตกน้ำสระนี้นะวันนั้นน่ะวันนี้เป็นข่าวลืออีกแล้วดัง
ถ้าลอยในสระใหญ่นี้พอดีเลยไม่มีต้นไม้
ครับพอดีเลย
ในสระใหญ่นี้กว้างเลยนะคะ ถ้าน้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งลอยน้ำวันนั้นนะคะ โอ้โห จะเป็นยังไงเนาะ จะลอยข้ามได้ไหม
เพราะว่าไม่ได้หรอก
เพราะว่ากว้างมาก
แล้วลึก
ยังดีที่ว่าพาลูกไปตรงที่มีต้นไม้เยอะเนาะ
แล้ววนกลับคืน
วนกลับคืน
ถ้าดาวรุ่งไม่วนกลับคืนนี้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่สุดในชีวิต
ของชอบสองแม่ลูกค่ะ ขอได้กินสัก10 นาที 20 นาทีก็ยังดี
ให้ได้ไล่กิน
ให้แต่ได้กินของชอบหน่อย ตรงนี้ช้างใครมาก็แวะกินเนาะ จนมันไม่ทันแล้วน่ะ
ใช่ ใบมันงอกไม่ทัน
ใบมันงอกออกมาไม่ทันแล้ว ดูจะชวนลูกไปเล่นน้ำแล้วแหละ
ปล่อยไปตามสบายไป ขออย่างเดียวอย่าลอยน้ำไปเหมือนวันนั้นเอง วันนี้ติดโซ่ด้วยนะจ๊ะอย่าลอยไปเด้อ ติดเชือกด้วย
ไม่ลอยหรอก ไม่ได้ตกใจรถ ไม่ได้ตกใจอะไร
ไม่กลัวหรอกกลัวตัวมันมีตัวนั้นน่ะมันอยู่กับเนี่ย
ดูท่ายืน ดูท่าเอ็กท่า
ขนาดเดินมากินหญ้ายังรอครับ
<laughs>
เฮ้ยคิดดูแล้ว
เอ็กท่า เอ็กชั่น กินน้ำ
หล่อน่ะเขาหล่อทำไงได้เกิดมาหล่อครับทำอะไรต้องหล่ออย่างเดียว ก็ผ่านน้ำไปเยอะนะแต่ไปกินตรงนั้นอ่ะนะ
ตรงนั้นน้ำมันเย็นดี
ใช่น้ำมันไหลผ่านตลอดน้ำก็เย็น
สุดหล่อ สุดหล่อของพ่อพล โอ้โห โอ้โห
แต่ยอมรับว่าหล่ออยู่ ทั้งหล่อทั้งยาวเท่อะ perfect อะวาเลนไทน์อะ เป็นช้างเหมือน
เป็นนายแบบได้ไหม
ไม่ได้ใช่ในแบบเป็นพระเอกครับ
เป็นพระเอก
ครับ วาเลนไทน์นี่เป็นช้าง
วาเลนไทน์หนูจะเป็นพระเอกไหมพ่อพลบอกว่าให้หนูเป็นพระเอกอ่ะหนูจะเป็นไหม
เป็นเลยไปเรือแล้ว
โอ้โหโอ้โหดูกินต้นยีราฟของชอบค่ะ
วาเลนไทน์นี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆช้างองค์ของพระพิฆเนศ ที่ว่ามีเขี้ยวออกก่อนข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งยังไม่ออก
ก็ปล่อยให้กินตรงนี้สัก1
วาเลนไทน์
ชั่วโมงก็คงจะ ครึ่งท้องอยู่นะ
จะกินหรือเปล่าวาเลนไทน์จะเล่นมากกว่า
กินนั่นไง
กินพอแค่นี้แหละแจ๊ะแจ๊ะอะ แล้วก็ขึ้นมานี่แหละมาหาพ่ออีกแหละวนไปวนมาอยู่แค่นี้แหละกลัวอย่างเดียวกลัวสายไฟ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ โอ้โหดูค่ะดูท่ากินหญ้าดูท่ากินต้นยีราฟ ต้นยีราฟผลิตใบไม่ทันแล้ว <laughs> ผลิตใบออกมาไม่ทันส่งแม่ลูกแล้วค่ะ ช้างใครมาก็กินกันตรงนี้ เรียบเลยดูสภาพค่ะผลิตใบออกมาไม่ทันแล้วจ้ะแม่จ๋า <laughs> ไอ้ตรงที่แบบเยอะๆก็ท่วมหมดเนาะนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะต้นยีราฟ
ใช่ ต้องนั่งเรือไปกินอย่างเดียว
โอ้ยเสียดายมาน้ำท่วมก่อน อ้าวจะชวนลูกไปไหนแล้วคะไปแล้วไปเรื่อยๆเปลี่ยนกินไปเรื่อยๆค่ะ
เปลี่ยนสถานที่กินบ้าง
แต่ชอบกินฝั่งนี้นะอีกฝั่งหนึ่งไม่ชอบกินเนาะ
กลัวตกน้ำไง คนไทยจะไม่ไปหากเอาวนมากลับคืนเนี่ย ดึงเชือกมาด้วย
ดึงเชือกแม่ <laughs> จะดึงเชือกแม่กลับมานะ หนูไม่ไปกับแม่นะ
น้ำก็ไม่อาบเลยเองเนี่ยเดี๋ยวร้อนอีก เคี้ยวเริ่มออกแล้วแม่เลย นะเห็นเคี้ยวไหมไม่งดเนี่ย
อีกข้างหนึ่งยังไม่โผล่เลย
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ยาวแล้ว
ฝั่งนี้เจ๊เฉยอยู่ไม่ออกเนาะเยอะ
ฝั่งนี้ยาวแล้วอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ออก
ฝั่งนี้มองเห็นแล้วอีกฝั่งหนึ่งยังอยู่ในป่าอยู่เลย เนี่ยช้างองค์พระพิฆเนศ
อร่อยน่าดูเลยค่ะ แม่ดาวรุ่งก็ไปยืนแช่น้ำกินเลย สุดหล่อเอ้ย สุดหล่อโอ้โหสุดหล่อมาแล้วค่ะแม่จ๋า ไอ้สุดหล่อมาแล้ว ผมหน้าม้าหายหมดเลยจ้าแม่จ๋า ถูต้นไม้เล่นดินเล่นทรายหายหมดเลยผมหน้าม้าผม หน้าม้าแดงหายหมดเลยแล้วลูก โอ้ยผมหน้าม้าไม่เห็นแล้วค่ะแม่จ๋า ล่วงโรยไปกับป่าไม้หมดแล้ว เอาแม่เห็นลูกชายมาเดินมาตามแล้วนะ
ไม่ไปอาบน้ำหน่อยบ่ร้อนอย่างนี้ไหมเนาะ
ไปเร็วพากันไปอาบน้ำไปลูกไปเร็ว ขอกินก่อนถึงจะไปอาบน้ำ ขอกินก่อนครับ ขอกินก่อนครับสุดหล่อขอกินก่อนนะครับแม่แม่ โอ้โหดูท่าเคี้ยวค่ะแก้มยุ้ยเลย น่าจะหวานเนาะต้นยีราฟนี่เนาะ หวานอร่อยแล้วลูก หนูว่าหวานอร่อยใช่ไหมลูก หวานอร่อยมากเลยใช่ไหมครับโอ้หนูชอบเหรอต้นน้ำหนามเนี่ยชอบ ต้นไอยีราฟผลิตใบไม่ทันแล้วลูกเอ้ย มีการรู้จักไอ เก็บกินด้วยนะคะเก็บกินเฉพาะยอดมันเนาะยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆเหมือนยอดไอ้นั่นเลยนะ
แล้วก็ติ๋น
ยอดกระถินกับยอดต้นไอ้อะไรนะ ผักชะอมอ่ะ
อ่า
นะ
ใช่
ดูสิ ชากันเก็บกินค่ะดู
จะเหยียบทำไมเหยียบไม่ได้หรอกไม้มันสั้นน่ะหนูเด็ดออกดึงออกเออ
เหมือนยอดชะอมเลย อร่อยเลยครับแม่ครับอร่อยมากเลย
น่าจะผูกไว้ตรงนี้ได้เนาะ
ไม่ผูกหรอกแต่ต้องมานั่งเฝ้าอย่างนี้แหละ
ไม่ได้ก็ต้องเอาเตียงมาไว้นี่ด้วยอย่างนั้นนะ เอาเตียงแล้วเอาร่มมากางไว้คอย
นั่งเฝ้าให้ได้กินต้นยีราฟหวานๆของชอบ
มันมีแนวกิน
ทั้งตาก็รู้สึกว่าง่วงๆนะตาน่ะ
ตาพลเนี่ยนะ
<laughs> สายตาน้องวาเลนไทน์ก็รู้สึกว่าง่วงๆนะ ทั้งกินแล้วก็ทั้งง่วงนะลูกฮะ สุดหล่อเอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะแม่จ๋า เหมือนกันไหมคะสองแม่ลูกดูหน้าตานะคะ <laughs> สองแม่ลูกเหมือนกันมากเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งขอลาทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องวาเลนไทน์ขอกินต้นยีราฟก่อนนะครับแม่ๆครับ บ๊ายบายทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับผมอร่อยมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ